กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้7:30ค่ะ
ฮะ
7:30ค่ะ
7:30ต้องได้ขึ้นเรือแล้ว
เออ
แล้วคุณแม่จะพูดใส่ผมทำไม
ไม่ได้พูดใส่แม่ไม่ได้พูดใส่
คนก็มารอนะคะ มารอขึ้นเรือ
นี่ไงเขาให้ขึ้นแล้วเนี่ย กินยาเบาหวานแป๊บนึง
เฮ้ย เดิน ไป
เออ ระวังด้วยลูกเอ้ยระวังตกลงไปนะ
อย่าเป็นเหมือนข้าวหอม เป็นเด็กไทยนั่นแหละ
หลายเวลา
เออ มองไปซิเห็นวลมกับพี่ชัยหรือยัง กินยาเบาหวานแป๊บนึง
เฮ้ย เดิน ไป
เออ เขาทยอยขึ้นอยู่ พี่หนึ่งเอารถไปเก็บยังไม่มา
เอารถไปเก็บอยู่นะ
พี่หนึ่งหาที่จอดรถหรือเปล่ายังไงไม่รู้
กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้7:30ค่ะ
ฮะ
7:30ค่ะ
7:30ต้องได้ขึ้นเรือแล้ว
เออ
นี่ไงเขาก็
กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้7:30ค่ะ
ฮะ
7:30ค่ะ
7:30ต้องได้ขึ้นเรือแล้ว
เออ
นี่ไงเขาก็
แล้วคุณแม่จะพูดใส่ผมทำไม
ไม่ได้พูดใส่แม่ไม่ได้พูดใส่ โอ้ย อย่าเป็นเหมือนข้าวหอม เป็นเด็กไทยนั่นแหละ
ใช่ล่ะ แล้วรอเพลงก่อนไหมล่ะ หรือยังไง
ไม่ได้ให้เป็น ฮะเออเด็กจีนเด็กจีน
กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้7:30ค่ะ
ฮะ
7:30ค่ะ
7:30ต้องได้ขึ้นเรือแล้ว
เออ
นี่ไงเขาก็
สันดอกค่ะ
อะไรนะคะ เออจะไม่ได้กินยาเลยไม่บอกกินยา
แล้วไปรอเพลงก่อนไหมล่ะ หรือยังไง เขาทยอยขึ้นอยู่ พี่หนึ่งเอารถไปเก็บยังไม่มา
เอารถไปเก็บอยู่นะ
พี่หนึ่งหาที่จอดรถหรือเปล่ายังไงไม่รู้ ใช่ล่ะ
กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้7:30ค่ะ
ฮะ
7:30ค่ะ
7:30ต้องได้ขึ้นเรือแล้ว
เออ
นี่ไงเขาก็
สบายเวลา
ไม่ได้ให้เป็น ฮะเออเด็กจีนเด็กจีน ไม่ได้ให้เป็น ฮะเออเด็กจีนเด็กจีน ไม่ได้ให้เป็น ฮะเออเด็กจีนเด็กจีน
สันดอกค่ะ
อะไรนะคะ เออจะไม่ได้กินยาเลยไม่บอกกินยา เข้ากันเลยนะพี่จิ๊บ อยากเป็นเหมือนข้าวหอม เป็นเด็กไทยนั่นแหละ
แล้วคุณแม่จะพูดใส่หนูทำไม
ไม่ได้พูดใส่แม่ไม่ได้พูดใส่
สันดอกค่ะ
อะไรนะคะ เออจะไม่ได้กินยาเลยไม่บอกกินยา
สบายเวลา
เห็นเงาอภิชัยมาหรือยังกับวรมน
ไม่เห็น สบายเวลา
เห็นเงาอภิชัยมาหรือยังกับวรมน
ไม่เห็น
อยากเป็นเหมือนข้าวหอม เป็นเด็กไทยนั่นแหละ
ใช่ล่ะ
แต่คุณแม่สมมุติเฉยๆว่าเด็กคนนี้มาจากประเทศนี้เด็กคนนี้มาจากประเทศนี้เฉยๆ
เด็กอย่างโกสู่ธรรมนนท์
กินยาเบาหวานแป๊บนึง
เฮ้ย ได้ ไป
เออ ใช่ล่ะ
แต่คุณแม่สมมุติเฉยๆว่าเด็กคนนี้มาจากประเทศนี้เด็กคนนี้มาจากประเทศนี้เฉยๆ
เด็กอย่างโกสู่ธรรมนนท์
เพลงกับพี่ชัยมายัง
เอารถไปเก็บเหรอ เพื่อนเอารถไปเก็บเหรอ
เธอ มองไปซิเห็นวลมกับพี่ชัยหรือยัง
อย่าเป็นเหมือนข้าวหอม เป็นเด็กไทยนั่นแหละ
เขาให้ขึ้นเหรอ เพลงกับพี่ชัยมายัง
เอารถไปเก็บเหรอ เพื่อนเอารถไปเก็บเหรอ
กินยาเบาหวานแป๊บนึง
เฮ้ย ได้ ไป
เออ ทุกคนก็มารอนะคะ มารอขึ้นเรือ
นี่ไงเขาให้ขึ้นเหรอเนี่ย เธอ มองไปซิเห็นวลมกับพี่ชัยหรือยัง
ทุกคนก็มารอนะคะ มารอขึ้นเรือ
นี่ไงเขาให้ขึ้นเหรอเนี่ย
อย่าเป็นเหมือนข้าวหอม เป็นเด็กไทยนั่นแหละ
ระวังได้ลูกเอ้ยระวังตกลงไปนะ แล้วไปรอเพลงก่อนไหมล่ะ หรือยังไง
กี่โมงแล้วแม่
ตอนนี้7:30ค่ะ
ฮะ
7:30ค่ะ
7:30ต้องได้ขึ้นเรือแล้ว
เออ
นี่ไงเขาก็
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ